สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ 10 บนสูตรที่2นะครับเป็นสูตรเลขดับนะครับแนวทางย้อนหลังนะครับจะเริ่ม ตั้งแต่วันที่2พฤษภานะครับย้อนหลังก็คือ12งวดด้วยกันนะครับ ก็มาดูในส่วนของวันที่1ตุลาแล้วกันนะครับก็เลื่อน นะครับ เลขดับดับอยู่นะครับตั้งแต่วันที่2พฤษภานะครับ วันที่1ตุลานะครับผม10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่3บวกด้วย5คงที่นะครับ10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่3บวก5คงที่นะครับผม7 9 16นะครับเอา6บวก5เท่ากับ11ได้1เป็นเลขดับนะครับออก1 1 7 1หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข1นะครับวันที่16ตุลานะครับ เหมือนเดิมนะครับได้เลข1นะครับ7 9 16นะครับ5เป็น21ได้1เป็นเลขดับออก3 7 1เอ้ย3 7 2หลัก10เป็นเลข7นะครับ เลขดับเป็นเลข1นะครับวันที่1พฤศจิกายนนะครับผม55เป็น10นะครับบวก9เป็น19ได้9เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ